ไอ้การลดโลกร้อนเนี่ยบางทีมันเป็นเรื่องใกล้ตัวมาก ทุกคนบอกว่าเองไม่ทิ้งคนอื่นก็ทิ้ง
อืม
แกไม่ทิ้งนึกออกมามันเศร้านะทำอะไรอยู่เนี่ย <laughs> เหนื่อยจัง
<laughs>
คือพี่จะคิดว่ารีจนกว่าจะยุบไม่ได้อะใส่ถุงก็หมดเรื่อง ศักยภาพมันนะมันยังโหสี่ร้อยปีให้มันใช้งานแค่หนึ่งทีเองเหรอ
ถ้าถึงจุดหนึ่งคำตอบมันออกมาบอกว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันไม่มีผลนะพี่กานต์จะทำอยู่ไหม
อืม จริงๆแล้วอะมันอาจจะเป็นคำตอบนี้อยู่ก็ได้ เพราะว่าเราเป็นแค่หนึ่งในล้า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 น
สวัสดีครับ Rookie Eco นะครับ รายการใหม่นี่เปิดอย่างนี้เลยอย่างเงี้ยเปิดอย่างนี้เลยเข้ามาบ้านพี่อาร์มนะครับหัวหน้าค่ายไวมิวสิกจริงๆแล้วใจผมนี่ตรงมาที่นี่เลยครับมาเจอกับพี่กานต์บุคคลที่ต่อสู้กับปัญหาสิ่งแวดล้อมระดับโลกด้วยมายาแห่งวงการแพคเกจจิ้งอ่าเป็นยังไงไปดูชมกันเลยจ้า
นี่คือเริ่มยังอ่ะ
นี่ผมนี่เปิดรายการเลย
ยังซ้อมเอาเปิดอยู่อ่ะกำลัง
โอเคเดี๋ยวไปดูกันนี่คือรายการที่ผมหมายมั่นปั้นมือและอยากให้มันดังมากนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าจุดมุ่งหมายที่สุดที่สำคัญของผมเนี่ยคนมาดูและสามารถนำไปใช้กับมันได้มากที่สุดเจอกันใน Rookie Eco ครับ จริงๆเนี่ยสิบกว่าปีที่แบบเราเจอกันมาผมอ่ะจะรู้จักพี่กานต์ในฐานะเป็นแบบสไตลิสต์เป็น artist
อื ม
พอนอกจากพี่กานต์ทำสไตลิสต์ให้กับศิลปินใช่ไหมพี่กานต์ก็มาทำแบบวาดรูปที่เราเห็นตามงานแบบงานที่แบบคนไปขายในจตุจักรไปอะไรอย่างเงี้ยที่แบบส่วนมากจะเห็นแบบนั้นแล้วก็เหมือนเราก็ห่างหายกันไปพักหนึ่งมาเจอพี่กานต์อีกทีคือผ่านไปแล้วก็เป็นเพจพี่กานต์ขึ้นมาไอ้เพจนั้นมันก็ไปโด่งดังเลยอะว่าแบบคนก็มาพูดถึงเยอะมากมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงพี่เพจนั้น
อืม <laughs> คือจริงๆแล้วอะพอตอนนั้นคือแม่เสีย พอแม่เสียพี่ก็ต้องกลับมาช่วยมาช่วยพี่สาวทำร้านวัสดุก่อสร้างใช่ไหมก็ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆมาเป็นแบบเกือบสิบปีอะไรเงี้ยแล้วก็มานั่งนึกเฮ้ยเหมือนทุกอย่างมันก็ผ่านไปเราไม่มีอะไรบันทึกไว้เลยก็เลยลองเริ่มมาลงเพจอะไรเงี้ยสิ่งที่ทำมาโดยตลอดตั้งแต่เริ่มมาช่วยที่บ้านทำเรื่องขายวัสดุก่อสร้างใช่ไหมก็เลยเริ่มแบบเห็นพวกวัสดุที่มันเหมือนมากับการขนส่งอะถุงทุกอย่างพลาสติกอะไรทุกอย่างลังกระดงกระดาษอะไรที่ถูกทิ้งหรือถูกชั่งกิโลขายบ้างทิ้งบ้างอะไรแบบอิเล็กเคค่ะแล้วสินค้าในร้านมันก็แบบถูกใช้ถุงใหม่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยพี่ก็เลยเริ่มแบบเฮ้ยเอาถุงใหม่ๆมาใช้กับของเลอะๆหรือว่าใส่ตะปูใส่อะไรที่มันทะลุมันไม่ได้ work อ่ะพี่ก็เลยเริ่มปฏิวัติมาเรื่อยๆทำมาทีละนิดมันไม่ได้ตุ้มแล้วกลับมาเป็นแบบปัจจุบันนะมันค่อยๆสะสมมาเรื่อยๆพอเริ่มทำเพจก็เลยเออสิ่งที่เราทำพวกเนี้ยเราทำมาสักพักแล้วพี่ก็เลยคิดว่าทำ how to ดีกว่าที่เหมือนกับไอ้การลดโลกร้อนเนี่ยบางทีมันเป็นเรื่องใกล้ตัวมากทุกคนสามารถทำได้เลยตอนนี้เราขายวัสดุก่อสร้างมันช่วยลดโลกร้อนได้ตรงไหนแล้วสิ่งที่พี่ทำมาอะไรเงี้ยพี่ก็เลยเริ่มมาทำเป็นภาพเป็นภาพแบบถ่ายรูปให้ดูก็เลยเริ่มสะสมรูปมาค่อยๆแล้วอยู่มันก็มีคนมาแชร์
อืม
แล้วมันอยู่ก็คนก็แชร์เยอะก็งงเหมือนกัน
อืม พี่การคนเดิมอ่ะที่เป็นแบบสไตลิสต์เป็น artist อ่ะมันห่างจากร้านวัสดุก่อสร้างมากแปลว่าไอ้เวลาพี่การไปทำร้านวัสดุก่อสร้างเนี่ยไอ้สิ่งที่ยังเหลือเป็นพี่การคนเดิมมันคือ
อืม
packaging พวกนี้ป่ะพี่หรือว่า
ก็คือจริงๆแล้วอะพี่เรียนศิลปะมาใช่ปะเหมือนเราเรียนมาแล้วมันซึมซับฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเราไม่จำเป็นต้องเป็นอาชีพที่ศิลปะโดยตรงก็ได้เราไม่ต้องเป็นนักออกแบบเป็น
อืม อืม
artist อย่างนั้นเลยก็ได้แต่ทุกสิ่งทุกอย่างอะเราสามารถหยิบตรงนี้มาใช้ได้หมดเลยแล้วพี่ก็มองเห็นว่าพี่สนุกกับมันด้วยพี่เป็นประเภทที่แบบเราอยู่ตรงไหนเราก็จะแบบหาจุดสนุกอะ
อืม อืม
แล้วพี่ชอบเล่นเกมพี่ก็จะมองมันว่าเอ้ยเหมือนเหมือนเหมือนเป็นเกมอะ
puzzle
เออหรือว่าแค่จะใส่จะจิ๊กซอว์จะใส่จะอะไรอย่างเงี้ยพอพี่สนุกแล้วพี่ก็เริ่มแบบเออมันใช้ได้จริงแล้วก็แบบ
อืม
adapt มันก็คือสิ่งที่เราเรียนมาอยู่แล้วอะแบบ
อืม
มันซึมซับมาเป็นเรา
เพราะหลายอย่างเลยที่ป๊อบเห็นแบบเห็นพี่การอะที่แบบพี่การทำอะผมมาบอกตามตรงผมนึกไม่ออกไอห่อเสื้อที่มันขึ้นมาหรือไอตัวแก้วที่ออกมาทำเป็นแบบที่หิ้วออกไปอะ
อืม
ในฝั่งผมผมผมนึกไม่ออกอะพี่การเห็นแล้วพี่การจะแบบอ๋อมันมีถ้วยมันเป็นทรงกรวยมันสามารถในนี่ได้ผมอะก็คือแก้วถ้าง่ายที่สุดในฝั่งผมนะผมก็รีไซเคิลไปเลยแยกให้เป็นเป็นแบบขวดเพชรหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ใช่คือในในฝั่งพี่พี่จะรู้สึกว่าทุกคนเน้นแยกขยะเพื่อที่จะส่งต่อไปรีไซเคิลไปทำเป็นละลายไปทำเป็นเชื้อเพลิงไปทำอะไรต่างๆนานาในมุมมองของพี่พี่คิดแค่ว่าเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรีบไปในเมื่อทุกสิ่งอย่างในโลกนี้ไม่ต้องเป็นพลาสติกนะทุกอย่างเลยทุกอย่างคือวัสดุที่เราสร้างมาแล้วมันมีต้นทุนการผลิตมันเกิดขึ้นมาแล้วทำยังไงให้มันแบบใช้ให้มันคุ้มค่าก่อนพี่เลยจะในเรื่อง
อืม อือฮึ อืม อืม
reuse มากๆพี่เลยรู้สึกว่าก่อนที่คุณจะไปเผาไปทำลายไปแยกส่วนใช้มันให้คุ้มก่อนหรือยังคือพี่จะคิดว่ารีจนกว่าจะ use ไม่ได้อะถ้าเราไม่เห็นค่ามันมันก็ไม่มีค่าไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ตามไม่ว่าจะแค่กระดาษหรือว่าทุกทุกสิ่งอย่างแล้วซึ่งพี่มองเห็นประโยชน์มันหมดเลยพี่เลยติดแฮชแท็กว่ามองทุกอย่างเป็นแพคเกจจิ้งพี่ตั้งต้นเป็นแบบนี้ไงว่าขอให้มันมีก้น
อืม อืม
มันคือใส่ของได้ละขอให้มันเป็นทรงฉะนั้นทุกสิ่งอย่างถุงขนมทุกอย่างเนี้ยพี่ก็จะมองเห็นเลยว่ามันคือถุงมันคือแพคเกจจิ้งสมมุติลูกค้าพี่มาพี่ก็จะถามเลยมารถใหญ่หรือมามอไซค์ถ้าเกิดเขามารถใหญ่อะให้กล่องอะไรไปแต่ถ้าเขามามอไซค์เขาต้องหิ้วได้ถุงที่เรามีถ้าเขาไปไม่ได้ไม่มีหูไม่เราก็เติมหูให้มันสิอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เลยอ่ะตอนนี้ปัญหาคือตรงไหนก็สร้างตรงนั้น
อืม อืม อืม
ซึ่งตั้งแต่ทำตรงเนี้ยเลยทำให้ลดการใช้เงินซื้อถุงพลาสติก
โอ้โห คือลดไม่รู้จะลดยังไงเลยคือแบบปกติใช่แล้วอยากให้ทุกคนอ่ะอย่ามองว่ามันคือการลดต้นทุนอ่ะมันคือเรื่องมันเศรษฐศาสตร์นะเนี่ย
ลดค่าใช้จ่าย
<laughs> มันคือเรื่องเศรษฐกิจถูกป่ะทุกคนต้องซื้อถุงถ้าเราค้าขายก็ต้องซื้อถุงแต่เราดูว่าสิ่งที่เรามีอยู่ขยะพวกเนี้ย
อืม
อย่ามองมันเป็นขยะ เราเอามาใช้ในวงจรในธุรกิจของเราได้บ้าง ต้องมองอะว่าเรามาใช้ตรงไหนบ้าง อย่างอย่างที่พี่บอกว่าแต่ก่อนอะร้านพี่เนี่ยสมัยแม่เขาจะใช้ถุงก๊อบแก๊ปใส่ตะปู
อืม
แล้วก็ทะลุทะลวงออกมาเป็นลูกระเบิด แล้วพี่ก็รู้สึกว่า อื
<laughs>
ม มันใช่เหรอ <laughs> มัน
ไม่ตรงโจทย์
อืม ใส่ถุงใหม่ แต่ก็ไม่ใช่ใส่ก็ไม่ได้ อันนั้นพี่เป็นสิ่งแรกเลยที่พี่เห็นแล้วรู้สึกไม่ให้ใช้ถุงอีกต่อไป มันต้องเริ่มจากปัญหา ปัญหาพอพี่เห็นงี้ละ ก็คือตอนแรกแล้วเราจะเอาอะไรมาแทน ถุงพวกถุงขนมอะเหนียวเหนียวเหนียวโคตรๆแล้วแบบว่า คือพี่มองปุ๊บ การที่เราจะช่วยโลก เราเริ่มต้นตั้งแต่ตอนกินเลยไง สมมติ
อืม
ทุกคนถุงถุงขนมมาก็ฉีกใช่ปะพี่ใช้ตัดตัดให้เยอะที่สุดเพื่อที่ปริมาณถุงเยอะที่สุดกว้างที่สุด
กว้างที่สุด
อ่ะพี่ก็เริ่มให้ลูกน้องใช้ถุงเนี้ยแพ็คตะปู
อืม
ถุงขนมถุงทุกสิ่งอย่าง ทุกวันเนี้ยที่ร้านพี่คือตะปูขายออกไปเยอะมากก็คือเนี่ยถุงขนมหมดเลย อีกอันหนึ่งที่พี่คิดก็คือเอ่อแฮชแท็กที่เขียนว่าลดโลกร้อนเริ่มต้นจากร้านค้า
อืม
เพราะว่าเราใช้แพคเกจจิ้งเยอะมีส่วนในการช่วยโลกได้เยอะกว่าคนที่เขาไม่มีกิจการที่มันต้องมาใช้แบบนี้
อืม
หรือว่ากิจการเขาเป็นอะไรที่มันใช้ถุงแบบนี้ไม่ได้อย่างเงี้ยพี่ก็อยากให้ส่งต่อร้านข้างๆ อย่าเพิ่งรีบเอาไปแบบใช้ให้มันคุ้มก่อนอะแบบให้มันเดินทางไปได้เรื่อยๆอะมันมีของอยู่แล้วอะไรเงี้ยอยากให้แบบพลิกนิดนึงให้ใช้กับอาชีพตัวเองได้อะมันจะดี
ให้ มันมีคำหนึ่งที่พี่กานต์คุยกับป๊อปแล้วพี่กานต์บอกว่าแพคเกจจิ้งในความหมายของพี่ก็คือการนำพาสิ่งหนึ่งไปถึงสิ่งหนึ่งเท่านั้นมันก็มันก็คือทำหน้าที่ของมันจบแล้ว
ใช่ เพียงพอ ใช่ พี่คิดแค่ว่าถ้าอะไรก็แล้วแต่ทำหน้าที่นี้ได้ พามันไปได้ โดยที่เราปลอดภัยทำไปได้จบ แค่นั้นเอง
ไอ้ที่เห็นล่าสุดพี่อันนี้แพ็กเกจอันนี้แบบสวยมากเลยนะพี่อันนี้อันนี้มายังไงอะครับ
ก็คือพี่แบบว่าพี่เรียนศิลปะมาใช่ป่ะแล้วก็ทำเสื้อผ้าแล้วก็ยังชอบขายของอยู่แล้วมีวันหนึ่งที่ร้านที่เมืองกาญบ้านปาดาวเขามาชวนออกบูธใช่ไหมแล้วพี่ก็ไปเอาของเสื้อผ้ามือสองไปขาย แล้วงานเขาเป็นแบบรถแบบ zero waste ซึ่งอาจจะก็คือให้พยายามรณรงค์ให้ใช้ถุงกระดาษ
อืม อืม
ซึ่งพี่ก็คิดว่าแล้วถ้าคนไม่มีถุงกระดาษ แม่ค้าพ่อค้าก็ต้องไปซื้อถุงกระดาษมาใช้อีก
<laughs> อืม
เข้าใจปะมันก็เหมือนมันก็ไม่ได้ลดโลกร้อนถูกไหมในในความคิดพี่พี่ก็เอาถุงกระดาษที่พี่มีไป แล้วพี่ก็แบบมันมีอะไรที่จะไปแทนได้อีก ที่จะแบบใช้ตอบโจทย์พี่ที่แค่พาไปได้อะพี่ก็ไปดูละในร้านเรามีอะไรบ้าง <laughs> แล้วพี่ก็เห็นอีลังอะลังกระดาษลังลังเบียร์ลังทินเนอร์ มันจะมีลิ้นลิ้นที่อยู่ข้างในแล้วพี่ก็แบบมันทำอะไรได้บ้าง พี่ก็ลองมาวางหมัวหมัวหมัวดูแล้วก็แม็กหนูนี่ดูอ่ะ
อืม
ก็ใส่ก็พาใส่เสื้อได้นี่ม้วนๆแล้วก็เราก็ติดโลโก้เราเข้าไปก็ได้ถ้าเราอยากแบบชื่อแบรนด์เราสร้างแบรนด์อะไรเงี้ยมันก็ทำได้
อืม อืม
คืออยากให้ทุกคนลองสนุกอ่ะสนุกกับมันอ่ะว่าเฮ้ยธุรกิจฉันคืออะไรฉันทำอะไรอยู่ของในรอบตัวที่เราทิ้งทุกวันพลิกนิดเดียวเราสามารถเอามาเป็นแพคเกจจิ้งของเราได้โดยที่มันน่ารักด้วยไม่ได้ดูเป็นขยะคือมันไม่จำเป็นว่าการ
อืม อืม
รักโลกจะต้องเป็นกระดาษเท่านั้นทุกอย่างเราควรจะรักหมดน่ะมันไม่ใช่แค่พลาสติกหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างมันเกิดขึ้นมาแล้วมันมีต้นทุนในการผลิตน่ะทำยังไงให้มันใช้ให้คุ้มค่าที่สุด
อืม อืม
ก่อนที่จะแบบรีบไป รีไซเคิลหรือไปคือใช้ก่อนแล้วค่อยไปตรงนั้นก็ยังไม่สายอะไรอย่างเงี้ยอืม
อันนี้พี่กานต์เริ่มทำแบบแพ็กเกจแบบนี้มาสิบปีแล้วเหรอพี่
มันค่อยเป็นค่อยไปแต่ที่เริ่มประดิษฐ์ประดิษฐ์ที่ถ่ายรูปถ่ายรูปมันนั้นน่ะจะมาเป็นปีหลังๆเสียดายอ่ะตอนก่อนโควิดน่ะมันกำลังดีๆเลยมันรู้สึกว่าเราใช้ขยะแบบไม่มีทางใช้หมดหรอกเพราะวันหนึ่งเราผลิตขยะเยอะใช่ปะแต่พอช่วงโควิดปุ๊บขยะ
อืม
Delivery นี่มันแบบท้อเลยอ่ะ
เยอะ สมมุติว่าเราสั่ง Delivery เนี่ยยังไงมันต้องมีขยะที่เป็นส่วนเกินอยู่แล้ว
อืม
อย่างน้อยก็ต้องถุงข้างนอกอ่ะหนึ่งอัน
ใช่
แล้วก็กล่องข้างในอีกเนี่ย
แล้วพี่ก็พยายามจะเอามาใช้ไงแต่บางครั้งอะมันใช้ไม่ทันใช้ไม่ทันจริงๆไม่รู้จะทำยังไงคือแบบจะทิ้งก็แบบอ๋อ
ใช้ไม่หมด
อย่างน้อยก็ล้างก่อนล้างไว้ก่อนอะไรเงี้ย
เรามองว่าในฝั่งของที่เป็นน้องๆที่กำลังเริ่มต้นขายของอะ แพ็กเกจก็เป็นปัญหาของเขานะ
อืม
เพราะมันแพงพี่
มันใช่แล้วมันทำให้กำลังเริ่มอ่ะเนาะเราก็อยากลดต้นทุนให้ได้มากที่สุดอ่ะในแบบจะได้ไม่เจ็บตัวเยอะอะไรเงี้ยแต่ละคนอ่ะมันต้องแบบหาจุดของตัวเองที่ตัวเองไม่ลำบากจนเกินไปอะไรเงี้ย
ใช่ อืม อืม
ทุกคนก็เราเยอะเกินไปหรือเปล่าซึ่งซึ่งจริงอ่ะคนที่เยอะกว่าเรามันมีอีกเยอะ
อืม
มากๆแล้วเขาทำเสร็จเขายังต้องเสียค่าส่งอีกอ่ะ
ขยะกำพร้า
หนึ่งเขากินเสร็จเขาต้องล้างแพ็กเกจแล้วเขาจะต้องเอาแพ็กเกจใส่ไปรษณีย์โดยเสียค่าส่งเองอะไรอย่างนี้อีกคือมีคนลำบากกว่าเราเยอะฉะนั้นอย่างน้อยอะทำให้มันได้มากที่สุดมันก็เลยเป็นเรื่องของปัจเจกนิดนึงนึกออกไหมเราไม่สามารถบอกใครได้เลยเพราะถ้าเขาไม่อินอะ
อืม ตอนที่แบบเราเริ่มทำแพ็กเกจแบบเนี้ย มีคนที่แบบเขาไม่เก็ตไม่เข้าใจไหม
กว่าจะมาถึงวันนี้คือกว่าจะทำให้ทุกคนพอจะมองไปในทางเดียวกับเราไม่ใช่ว่ามองไปทางเดียวพอจะมองไปทางเดียวกับเราเนี่ยก็โคตรยากคือเขาไม่เข้าใจอ่ะเขาไม่คือมันมันมันเป็นเรื่องยุ่งยากถูกปะ
อืม ใช่
ทิ้งง่ายกว่าตั้งเยอะมานั่งล้างอย่างเงี้ยแต่ตอนหลังๆเขาก็ซึมซับมาทีละนิดทีละนิดมันก็ดีขึ้นอย่างน้อยอ่ะน้องสาวพี่สาวก็เริ่มเก็บอันนี้ให้อันนี้ให้จากที่แต่ก่อนเขาทิ้งแหลกอ่ะ
อืม อืม แล้วคนที่มาซื้ออะพี่ มี มีแบบ มีแบบไม่เข้าใจไหม
มีมีมีเยอะ
<chuckles>
<laughs> เขาก็งงว่าทำอะไรกันอยู่ <laughs> มัวแต่มัวแต่จัดจิ๊กซอว์อะไรเงี้ยแล้วเขาก็พูดว่าใส่ถุงก็หมดเรื่อง
<laughs>
เราก็แบบไม่ค่ะ <laughs> ไม่หมด <laughs> เราอันนี้ละละเรา
<chuckles> ต้องคุยกันนาน
คือ
สมมติบอกใส่ถุงก็หมดเรื่องเนี่ย มาคุยกันตรงนี้ก่อน <chuckles> กลับมาคุยกันก่อน
<laughs> นึกออกว่าเราก็จะแบบคือร้านเราเป็นแบบนี้นะอะไรเงี้ยซึ่งบางครั้งมันอาจจะไม่ได้ perfect หรอก
อืม
นึกออกป่ะมันเป็นการลองผิดลองถูกบางทีถุงทำแล้วว่าอ้าวตายแล้วมันใช้ไม่ได้จริงเราก็แก้ปัญหาไปตามปัญหาที่เกิดอะไรเงี้ยแต่พอบางคนอ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันหลังอ๋อเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีหลากหลายแหละหรือบางคนเอามาให้เอามาแบบเอาเอาถังมาใส่เอา
อืมอืม อืม อืม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวถือไปเองเดี๋ยวคือทุกคนก็ที่บอกอ่ะก่อนโควิดนี้กำลังคึกคักน่ารักคนเข้ามาได้เราได้สื่อสารกับลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยพอช่วงโควิดมันก็กลายเป็นแบบห่างขึ้น
กำลังดีเลย อืม
ลูกค้าอยู่ข้างนอกบ้างหรือว่าแพคเกจจิ้งเยอะกลายเป็นแบบเหมือนต้องมานับหนึ่งใหม่อ่ะ
พอตอนนี้แบบถึงสิบปีแล้วอะพี่การมองว่ามันเปลี่ยนมาถึงแบบ เลเวลที่พี่การพอใจยังพี่
ยังยัง <laughs> มันเป็นเรื่องยากพี่ถึงบอกว่ามันต้องแล้วแต่ว่าใจมันต้องแบบคือพี่สนุกกับมันไงแต่ถ้าคนไม่สนุกไม่สนุกอ่ะ
อืม
<laughs> ไม่อยากทำอ่ะเขาก็ไม่สนุก
<chuckles> มันเป็นเรื่องยิบย่อยนะ
ใช่มันเป็นเรื่องจุกจิกอ่ะแต่คือเราก็จะพยายามอ่ะรู้ว่าบางครั้งตัวเองตึงไปเราก็จะต้องพยายามแบบหลับตาข้างหนึ่งบ้างบางครั้งมันเหมือนเข้าใจแล้วมันไม่ได้จริงๆก็อ่ะไม่เป็นไรใส่ถุงได้อะไรเงี้ยคือร้านเราเราไม่ได้แอนตี้ถุง
อืม อืม
ที่เคยเคยบอกว่ามันเหมือนแบบถุงนี่แม่งสุดยอดของความแบบฟังก์ชันมันดีมากๆแค่ว่าคือใช้ให้มันแบบเต็มศักยภาพของมันก่อน
อืม คุ้มค่า ผมเนี่ยมาในฐานะ Rookie ECO ก็คือเป็นคนที่แบบเพิ่งเริ่มต้น ทีนี้พี่การมี มีอะไรอยากจะบอกสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นเข้ามาใหม่อย่างพวกผมไหมว่าแบบสำหรับผมอะผมรู้สึกว่ามันมีหลายอย่างที่เราขยับตัวยากมากเลย หยิบอันนี้มาเดี๋ยวเราจะเห็นเป็นขยะทั้งหมดแล้วเราก็โอ้ยยากว่ะไม่อันนั้นทิ้งยังไงอันนั้นทิ้งยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
เรื่องเนี้ยถ้าเกิดจะแยกแบบเป๊ะๆจริงๆมันเครียดมันเราก็ยังเครียดเลยเราก็แบบ
อืม
<laughs> ทิ้งตรงไหนทิ้งอะไร <laughs> คือ
<chuckles>
บางทีงงพี่เลยคิดว่าทำจากเรื่องเอาง่ายๆที่สุดเลยถุงก๊อบแก๊ป
อืม
เนี่ยอันเนี้ยทุกร้านร้านค้าทุกร้านเขาต้องซื้ออะเรารวบรวมแยกไซส์ได้ยิ่งดีสมมติบางคนก็พับเป็นสามเหลี่ยมอะไรก็แต่จริงๆแยกไซส์แยกไซส์ทบ
อืม
นัดยางอะไรเงี้ยให้มันเป็นไซส์ๆเดินไปร้านแถวบ้านคุณเลยร้านไหนก็ได้ที่มันเป็นร้านขายของที่เขาต้องซื้อถุงอะแล้วมันก็กลายเป็นเอ้ยมันมันมีมิตรภาพต่อกันน่ะมันน่ารักอะพอพี่มาเปลี่ยนมาเป็นวิธีเนี้ยมันชะลอการใช้เยอะมากแล้วอีกอย่างคือมีลูกเพจหรือว่าไม่รู้เรียกไม่รู้เรียกว่าลูกเพจบ้าง
อืม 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 ลูกเพจอะไรพี่
คน เป็นลูกคือเรา
หรือพี่จะใช้ว่าแฟนคลับ <laughs>
คือไม่รู้อะแต่เขาแบบว่าเขาเห็นว่าเอ้ยทุกวันนี้ส่งถุงส่งกับถุงกับแก๊ปพับมาเป็นสามเหลี่ยมแบบโดยไม่บอกด้วยว่าเขาเป็นใครส่งมาเป็นกล่องเนี่ยนี่คือง่ายสุดละในการถุงก๊อบแก๊ปไปก่อนเลยไม่ต้องไปอย่าเพิ่งเอาไปรีไซเคิล
อืม
<laughs> ได้ไหมขอร้องบางคนส่งไปรีไซเคิลแล้วอะ
เขาเอาใช่ไหม อืม
ทั้งทั้งที่ใหม่เอี่ยมแล้วพี่เห็นบ่อยมากที่เห็นถุงก๊อบแก๊ปใหม่เอี่ยมอยู่ในถังขยะเหมือนใช้แบบใช้ครั้งเดียวทิ้งจริงๆ
อืม
อันเนี้ยง่ายๆเลยเพราะว่าอย่าเพิ่งไปทำลายอย่าไปเพิ่งไปแยกร่างมันส่งต่อไปก่อน
อืม ย้ำกลับมาเรื่องเดิมว่า reuse อย่าเพิ่ง recycle กลับมา reuse ก่อน
เราไม่รู้ถูกหรือผิดนะ
อืม
เราคิดแบบนี้เราคิดว่าอย่าเพิ่งเฮ้ฉันเป็นคนดีฉันเอาไปรีไซเคิลได้เรียบร้อยสำหรับพี่แบบว่าก่อนไปตรงนั้นนะมันต้องไปอยู่ละแต่ก่อนศักยภาพมันนะมันยังโหสี่ร้อยปีให้มันใช้งานแค่หนึ่งทีเองเหรอ
<chuckles>
<laughs> อะไรวะ
แล้วเกิดมาแบบ <chuckles> ทีเดียวเองว่ะ
ฉัน ฉันซูเปอร์ฮีโร่มากแม่งคุณตายไปสี่ห้ารอบแล้วฉันยังอยู่แต่คุณให้ฉันใช้งานวันเดียว เราก็ทำเท่าที่เราทำได้
อืม
หรืออย่างเช่นไอ้การใช้แก้วส่วนตัวปิ่นโตอะไรเงี้ยถ้าทำได้ก็ดีแบบแต่จริงทุกสิ่งอย่างอ่ะคือตั้งแต่ร้านค้า
อืม อืม
ช่วยคิดแทนหนึ่ง step ก่อนที่บอกบางครั้งอ่ะ
อย่างที่พี่กานต์ทำเนี่ย ผมก็ว่าโคตรน่ารักเลยนะ จากการที่บางทีอาจจะต้องกลายเป็นขยะ แต่สุดท้ายกลายเป็นแบบแพคเกจจิ้งที่สวยงามขึ้นมาได้อะไรอย่างเงี้ย
เราอย่ามองว่ามันเป็นขยะมันก็จะมีค่าเองแหละ
อืม ถ้าถึงจุดหนึ่งคำตอบมันออกมาบอกว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันไม่มีผลนะ พี่กานต์จะทำอยู่ไหม
จริงๆแล้วอะมันอาจจะเป็นคำตอบนี้อยู่ก็ได้เพราะว่าเราเป็นแค่หนึ่งในล้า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 นทุกคนบอกว่าเองไม่ทิ้งคนอื่นก็ทิ้ง
อืม
แกไม่ทิ้งนึกออกว่ามันเศร้านะเป็นเหมือนกันที่รู้สึกว่านั่งล้างถุงแกงแล้วก็นั่งทำอะไรอยู่เนี่ย <laughs> เหนื่อยจัง
<laughs> เหนื่อยจัง
นึกออกว่ายืนล้างแล้ว <laughs> เหนื่อย <laughs> แต่มันก็หยุดไม่ได้อะแต่เราคิดว่าหวังว่าจะมีคนที่แบบขับเคลื่อนไปอย่างนี้มากขึ้นทีละนิดเพิ่มขึ้นหนึ่งคนทีละนิดทีละน้อยก็ยังดีเพราะถ้าคนอย่างพวกเราไม่ทำเลยอ่ะมันมีแต่แย่
อืม อืม อืม
แต่ถ้าเราทำมันไม่ดีขึ้นแต่มันก็ไม่แย่ไปกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืมอืมอืม เอาจริงๆนะฮะ คำตอบว่าสายไปแล้วสำหรับสิ่งที่เราทำอยู่มันก็ดูน่าเศร้าจริงๆอะแต่มันคงจะเศร้ากว่านี้แน่ๆฮะ ถ้าคำตอบคือมันยังทันอยู่แต่เราไม่เลือกที่จะทำมันอะตอนนี้ผมเลิกหาคำตอบกับมันแล้วฮะ และหันมาตั้งโจทย์กับตัวเองก่อนว่าผมจะเสียใจหรือเปล่าถ้าผมไม่ได้เริ่มต้นกับมัน ถ้าคุณคือคนหนึ่งที่รู้สึกคล้ายๆกันนะครับ ผมอยากชวนคุณมาเป็น Rookie ECO มือใหม่หัดโคไปพร้อมๆกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่เมื่อโลกต้องการ